สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับวิธีการทำอเมริกาโน่เย็นกันนะครับ การทำอเมริกาโน่เย็นเนี่ยก็เหมือนกับการทำเมนูร้อนอื่นๆเลย ก็คือตอนแรกเราต้องใช้ผงกาแฟทั้งหมดเนี่ย 18 กรัมนะครับ สกัดช็อตเอสเปรสโซ่ออกมาทั้งหมด 60 ml ในส่วนของการ tamp การเกลี่ยหน้าผงกาแฟก็เหมือนกับเมนูร้อนนะครับ เราต้องเกลี่ยให้มีความเสมอกันเท่ากัน ไม่เอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งเหมือนตัวทำเมนูร้อนเลยครับผม ส่วนประกอบนะครับ เราก็จะใส่น้ำแข็งไปก่อน พอเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเย็นลงไปเลยครับ ทั้งหมด 120 ml ขอย้ำนะครับว่าเป็นน้ำเย็นเท่านั้น เพราะถ้าเป็นน้ำร้อน ตัวน้ำร้อนจะมาทำความละลายกับน้ำแข็ง ส่งผลต่อรสชาติได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่ตัวช็อตเอสเปรสโซ่ทั้งหมด 60 ml ลงไป เคล็ดลับความอร่อยของเมนูเย็นนะครับ เมล็ดกาแฟที่ผมเลือกใช้เนี่ยคือเนสกาแฟ Excelente นะครับ เมล็ดกาแฟตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการทำเมนูเย็นเป็นอย่างมาก เพราะในเมนูเย็นเนี่ยมีตัวทำละลายหลายอย่างนะครับ เช่นน้ำแข็งเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้เมล็ดกาแฟที่มีความเข้ม หอม มี body ที่คงตัว มี after taste ที่ยาวนาน ซึ่งตัวนี้มีครบจบเลยครับผม